คือมันมีคนโทรไปขู่เจ้าหน้าที่เว้ยว่าจะทำการระเบิดรถไฟฟ้าหัวกระสุน ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่โด่งดังมากๆของญี่ปุ่น ซึ่งมันสามารถเดินทางไปเมืองต่างๆ ได้ในระยะเวลาที่แบบรวดเร็วมากๆ แล้วเรียกได้ว่าเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์บ้านเขาเลย แต่ทีนี้เรื่องของเรื่องคือวันหนึ่งอยู่ๆมีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาหาเจ้าหน้าที่รถไฟฟ้านี่แหละแล้วก็บอกว่ามันจะทำการระเบิดรถไฟฟ้าหัวกระสุน ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อว่าเออมันเป็นความจริงอาจจะเป็นแบบว่าคนโทรมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นไม่กี่นาทีคนร้ายคือรู้แล้วว่าอ่ะฉันรู้อยู่แล้วว่าแกไม่เชื่อหรอกถ้าเกิดฉันโทรมาบอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะลองตุ้มรถไฟคันอื่นโบกี้อื่นให้พวกแกดูก่อนละกันแล้วมันก็ทำการตุ้มรถไฟระเบิดโบกี้อื่นคือแหลกสลายไปต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ขู่ด้วยว่าถ้าเกิดสมมติไม่ให้เกินค่าไถ่จำนวนหนึ่งแสนล้านเยนมันจะทำการระเบิดรถไฟสายหลักพร้อมกับผู้โดยสารบนรถอีกร้อยๆชีวิตและที่พีคไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคือถ้าเกิดรถไฟคันนี้เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงระเบิดก็จะทำงานทันทีเช่นกันแล้วที่มันพีคในพีคคือไอ้ผู้ชายคนที่โทรมาขู่ว่าจะระเบิดแล้วก็ขอเงินเรียกค่าไถ่มันบอกว่ามันไม่เอาเงินรัฐบาลนะต้องเป็นเงินที่เกิดจากการเรี่ยรายจากประชาชนในญี่ปุ่นเท่านั้นคือมันต้องการอะไรถ้าคิดเป็นจำนวนเงินแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะต้องโอนเงินให้มันคนละประมาณพันเยนซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้มันอยู่นอกเหนือการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่รถไฟคือมันต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วว่าที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับเหตุการณ์นี้ตอนนี้ทุกคนพวกเจ้าหน้าที่รถไฟฟ้าก็ไม่รู้จะเอายังไงได้เพียงแค่ทำให้รถไฟเนี่ยมันไม่หยุดวิ่งให้มันวิ่งอยู่ในความเร็วที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่งั้นไม่รู้เลยว่าผู้โดยสารทั้งหมดบนรถไฟเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วที่แย่คืออะไรรู้ป่ะพอพวกรัฐบาลรู้แทนที่มันจะเจรจากับผู้ก่อการร้ายมันไม่เจรจากับผู้ก่อการร้ายค่ะรัฐบาลบอกให้เจ้าหน้าที่รถไฟปิดทุกอย่างให้เป็นเรื่องเงียบแล้วก็บอกผู้คนที่อยู่บนรถไฟไปเลยว่าเออพวกคุณกำลังโดยสารอยู่กับรถไฟที่กำลังขนส่งระเบิดอยู่เจ้าหน้าที่ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องทำตามรัฐบาลบอกแน่นอนว่าหลังจากที่ประกาศความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้นบนรถไฟขบวนนี้ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อระเบิดรถด่วนขบวนระห่ำมีพากย์ไทยใน Netflix ใครดูแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยนะ